ตำแหน่งงานว่างต่างๆ มีระยะเวลาในการรับสมัครเพียงสั้นๆ เช่น อาจจะภายใน ห้า วัน เจ็ด วัน หรือว่า สิบ วัน ฉะนั้นหากท่านสนใจตำแหน่งงานว่าง อย่าลืมกดติดตาม และที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แจ้งข้อมูลตำแหน่งงานว่างค่ะ คลิปนี้เป็นตำแหน่งงานว่างจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ได้ทำการเปิดรับสมัครสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ วุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ทุกสาขาวิชา ตำแหน่งแรกที่เปิดรับสมัครคือตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน เงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จำนวนที่เปิดรับจำนวน สี่ อัตรา คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือวุฒิปวส หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในทุกสาขาวิชา หรือท่านจะต้องได้รับอนุปริญญาบัตรหลักสูตร สาม ปี ต่อจากประกาศนียบัตรประโยคมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่าในทุกสาขาวิชา ตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงาน เงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จำนวนที่เปิดรับจำนวน สาม อัตรา คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือวุฒิปวส หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน หรือเทียบเท่าในทุกสาขาวิชา หรือท่านจะต้องได้รับอนุปริญญาบัตรหลักสูตร สาม ปี ต่อจากประกาศนียบัตรประโยคมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่าในทุกสาขาวิชา ผู้สมัครสอบทุกท่านจะต้องเป็นผู้ที่สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ของสำนักงานกพ.ในระดับเดียวกับวุฒิการศึกษาที่นำมาใช้สมัครสอบ หรือสูงกว่า สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะสมัครสอบ สามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตามเว็บไซต์ที่อยู่ในคลิปได้เลยนะคะ สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ ค่ะ และนั่นก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างในคลิปนี้ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ